นี่คือต้นไม้ ที่มันเกิดเองนะครับ ต้นจามจุรี โอ้ จามจุรีจามอีหลี <laughs> หรือว่าต้นสามฉะครับ สุดยอดใหญ่ความใหญ่ ไม้นี่เกิดเองนะครับแต่เพิ่นก็ได้ตัดลง ผมยาวก็ประมาณ2 เมตร ครึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับที่มันงอนี่ครับงอ แต่หัดเข้าไปกับประมาณ2 เมตรนะครับ ได้หลาย แผ่นอยู่ครับเห็นเป็นแผ่นไม้จามจุรีไม้จำสาลายงามครับ นี่ก็คือต้น อาล่างทางพุ่น เพิ่นตัดลงครับตัดลงเพื่อเพิ่นสิปลูกต้นไม้เพราะว่า ต้นไม้ไม้ไว้เพิ่นก็เลยปลูกแทนครับตัด1ปลูกแทน10เพิ่นว่า ก็เริ่มปลูก